ต้นเหล่านี้มันจะอยู่ได้ที่แบบนี้แต่ว่าบางทีก็ต้องมีน้ำนะถ้าไม่มีน้ำมันก็อยู่ไม่ได้แต่น้ำเยอะเกินไปมันก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันบางทีพระเจ้าก็ยอมให้น้ำลดลงเพื่อเป็นผลดีกับต้นไม้เหล่านี้ นี่เป็นธรรมชาติที่พระเจ้าวางไว้นะพอน้ำลดสัตว์ต่างๆปูพวกนี้มันก็ออกมาเดินหากินที่แบบสัตว์เล็กๆจะได้เติบโตได้เนี่ยเราดูป่ากงกลางเนี่ย ถ้ามันมีแต่น้ำตลอดเวลาเนี่ยต้นไม้พวกนี้มันจะโตไม่ได้ แต่พอ มีช่วงเวลาที่น้ำลดมันทำให้ระบบนิเวศอ่ะมันครบถ้าเรารับแต่คำชมอย่างเดียวอ่ะ เราก็อาจจะเติบโตไม่ได้เหมือนกันในความเป็นผู้ใหญ่ในความเป็น มนุษย์เราเนี่ย เราจำเป็นต้องถูกตำหนิบ้างเป็นเรื่องปกติแต่เกิดเราทำสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีแล้วเราถูกตำหนิ สิ่งนั้นไม่ควรเป็นสิ่งที่ทำให้เรา ท้อแท้ใจพระเจ้าว่านะ ถ้ามีคนกล่าว ตำหนิเรา หรือนินทาว่าร้ายเราเพราะว่าข่าวประเสริฐที่เราประกาศเพราะว่าความดีที่เราทำเพื่อพระเจ้าของเราเนี่ย สิ่งนั้นเป็นปกติเพราะว่าก่อนหน้าเราก็มีคนตำหนิคนที่เป็นผู้พยากรณ์เหมือนกัน แล้วเขาก็ถูกทำร้ายเหมือนกันเพราะเขาทำสิ่งที่ดีแต่ว่าเราควรจะมีกำลังใจสิ่งที่ควรที่เราจะต้องระวังก็คือว่าถ้าเกิดเขาชมเราอย่างเดียวอ่ะเราต้องระวังเหมือนกันว่าพระเยซูบอกว่า เพราะสมัยก่อนคนก็ชมคนที่เป็นผู้พยากรณ์เท็จเหมือนกันอันนี้ต้องระวัง แต่ถ้าเกิดเราทำสิ่งที่ดีแล้วเราพูดสิ่งที่ดีแล้ว แล้วเราถูกเหตุการณ์บางอย่างบีบบังคับเราทำให้เราเหมือนถูกทำร้ายหรือถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียวสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ปกติ ปกติเพราะสิ่งนั้นจะสร้างเราขึ้นจะไม่ทำลายเรา ถ้าเราหยั่งรากของเราลงไปแล้ว ตั้งใจเติบโตเหมือนต้นโกงกางพวกนี้คำตำหนิต่างๆจะไม่มีผลอะไรกับเรา น้ำจะขึ้นจะลงมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเราก็จะเติบโตขึ้นดังนั้นนะครับก็ ถ้าเราเจอเรื่องร้ายๆบ้างไม่เป็นไร เข้าใจว่านี่คือธรรมชาติของโลกใบนี้เราต้องเจอเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดีแต่อยู่ที่ว่าเรา สิ่งเราทำนั้นเป็นสิ่งที่ดีหรือยัง ถ้าสิ่งนั้นสอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นสิ่งที่ดีแล้ว เป็นธรรมประสงค์พระเจ้าแล้วในการทำงานของเราในการรับใช้ของเราในการประกาศข่าวประเสริฐ แล้วเราได้รับการนินทาบ้างในการกล่าวบิดเบือนความจริงที่เราไม่ได้พูดบ้างหรือนำไปต่อยอดแต่งเติม นั่นไม่ใช่เรื่องที่เราต้องกังวล กังวลคือเรารู้ว่าเราทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า สิ่งที่เขาพูดไม่ดีกับเราหรือกล่าวร้ายนินทาเราเป็นสิ่งที่สูงสุดที่เขาจะทำได้ละ แต่เรามีสิ่งที่สูงส่งยิ่งกว่าคือการรับใช้พระเจ้าของเราในสวรรค์ ไปมีที่อีกหลายที่เราเดินต่อไป